โอเคครับ ตอนนี้ผมได้อัดเสียงตรงๆเลยผ่านโทรศัพท์โดยไม่ได้มีไมโครโฟน เพื่อที่จะลอง test เสียงในการทำพอดแคสต์แบบประหยัดต้นทุนที่สุด คือไม่ต้องใช้ไมค์ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไร ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในรถยนต์นะ เพราะว่ามันมีความเป็นส่วนตัวในการอัด บางทีผมก็เขิน เขินๆคนในครอบครัวนะ ต้องมานั่งอัดในรถคนเดียว แล้วผมเคยอ่านมาว่าในรถเนี่ย ในรถยนต์เนี่ยมันได้บุเสียง คือเสียงสะท้อนเนี่ยมันจะน้อย แล้วก็มานั่งในรถเนี่ย มันก็รู้สึกว่า ที่บอกว่าเป็นส่วนตัว แล้วก็มันไม่ต้องใช้ไมค์อ่ะ ก็ลองเพื่อหัดพูดดู ในการทำพอดแคสต์ผมคิดว่าขั้นตอนหากเราคิดมากเนี่ยว่าต้องมีไมค์ราคาสูง หรือว่ามีแอปพลิเคชันต้องตัดต่อนู่นนี่ มันก็จะยากหน่อย มันจะไม่ได้ทำสักทีนึง ตอนนี้ผมก็เลยพูดไปเรื่อยเนาะ คิดว่าเสียงที่ได้ยินน่ะมันก็คงจะโอเคอยู่ ถึงแม้จะไม่ดีเท่าไมค์ เพราะว่าเราไปดูเนี่ย จากที่เขาสอนทำพอดแคสต์นะ จากเว็บไทยเว็บนอก ในการแนะนำเนี่ย เขาก็แนะนำให้ใช้ไมโครโฟน ซึ่งผมก็มีแหละ แต่ว่ามันอยู่อีกบ้านนึง ตอนนี้ก็ลองก้าวผ่านข้อจำกัดตัวเองในการทำพอดแคสต์ก็คือ ไม่อยากมีข้ออ้าง ก็อยู่นอกบ้าน อยู่บ้านอีกหลังนึง แต่ก็ลองอัดดูว่าใช้ได้หรือเปล่า เมื่อกี้ลองเทสแบบว่าเปิดประตูรถนะ มันมีเสียงจีจีน่าจะเป็นเสียงอะไรจักจั่นหรือเปล่า มันเสียงดังตอนนี้ก็เลยปิดประตูปิดหน้าต่างรถทั้งหมด แล้วก็ลองอัดอีกครั้งนึง ก็ในการทำเนี่ยมันก็มีข้อดีเนาะ มันได้ใช้ความคิดของเราในการเรียบเรียงคำพูด ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้สื่อสาร การสื่อสารก็จำเป็นในปัจจุบันนะ ในการพูดคุย ในการเจรจาต่อรอง ถ้าคนพูดไม่เป็นมันก็เสียเปรียบ ผมก็รู้แหละ แล้วผมก็ทำงานที่ต้องทำงานกับผู้คนมากมาย ประสานงานกับคนต่างๆ บุคคลต่างๆ หลายๆคนวันหนึ่งก็เป็นสิบคน แต่ผมก็มีทักษะการพูด ผมรู้ตัวว่าบางทีผมก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้นะ การเจรจาต่อต่อรองต่างๆเนี่ย ก็มาทำพอดแคสต์ การทำพอดแคสต์ก็ทำให้เราได้ฝึกพูดแน่นอนแหละ แล้วก็ได้เรียบเรียงความคิดต่างๆ ทำให้ความคิดเป็นระบบ อ่า อันนี้ก็เป็นการเทส แล้วก็ ให้ตัวเองฟังและให้ผู้ชมฟังนะ ง่ายๆเลย ผมก็ทำใน Canva แล้วก็ใส่ปกง่ายๆ ข้อความง่ายๆ แล้วก็อัดใน Canva แล้วก็จะ Export หรือว่าส่งออกมาเป็น เอ็ม พี สี่ แล้วก็ลง YouTube โอเค สวัสดีครับ